เรามาลุยในโลกเคอร์บี้กันต่อนะครับในตัว demo นะฮะวันนี้มาดูว่าเคอร์บี้จะกลายเป็นอะไรได้อีกบ้างนะครับ อ่าเอาต้องเลือกโหมดอีกเหรอ นึกว่าต่อกันเลยคือสามารถเล่นด่านอื่นในโหมดอื่นก็ได้ โหมดเดิมนี่แหละ อยากรู้ว่าวันนี้จะกินอะไรอีกเคอร์บี้ นายกินเก่งจริงเจ้าน้องหมา บินมาแล้วเอาแล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนไปไหนอะ เพื่อนอยู่ไหน เจ้าน้องหมามานี่ ให้กินซะดีๆ <laughs> กินให้หมด ปลาน้องหมาชนน้องหมานี่ ใช้ให้เป็นประโยชน์มีอะไรให้เก็บบ้าง มุมกล้องมันก็ไม่ได้อิสระนะฮะคือแบบ เลื่อนซ้ายขวาได้นิดหน่อย แต่มันน่าจะมี secret ซ่อนอยู่เยอะ ต้องเดินดูดีๆ แต่ว่า demo คงไม่ต้องเก็บหมดนะฮะ มีเกราะเหรอเอ้ยโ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 อ้ยดีนะโดนพอดี มาไหนมีเกราะมากินหน่อย มากินหน่อย อ้าว อ๋อได้ skill มาฮะ ก็ปี skill มา เมื่อวานเป็นระเบิดวันนี้เป็นอัศวิน นี่ ดอกไม้ตรงนี้เก็บมา เหรียญสีแดงตีลังกาได้ด้วยยังบินได้เหมือนเดิม มีกระต่ายอยู่ตรงนู้นกระต่ายโกดข้างบนก็มี ปาไปอือ เอ้ย ไม่ถึงไม่ถึงเออ น้องหมาหลับอยู่นี่แน่ <laughs> เอาอันนี้ไปไม่ถึง เอาไปอือ ปามาปามา อ่ะฮะ ปามาปากลับปากลับ ไม่ค่อย work เลยอันนี้ ระเบิดน่าจะดีกว่า อืมอืมอ๋อมันปาได้หลายอัน นึกว่าได้ทีละอัน นี่อะไรอ่ะ เก็บมาแล้วเมื่อกี้ ชีสเค้กเฮ้ยเดี๋ยวนะกับดักแน่เลย แต่มันออกนู้นได้ อ้าว นึกว่ากับดักมีทางเดินตรงนี้ฮะ มุมกล้องเปลี่ยนประตูเปิด เอ๊เหรียญสีแดง ข้างบนเหมือนจะมีเป็นกระป๋อง กระป๋องอะไรกินได้ไหม กินไม่ทันละไปละ ตู้กดน้ำเฮ้ยรวมร่างกับตู้กดน้ำได้ด้วย <laughs> นี่แน่ เมื่อวานกลายเป็นรถวันนี้กลายเป็นตู้กดน้ำทำอะไรได้ ยิงกระป๋องโซดาได้แต่มีจำกัดฮะแล้วก็กระโดดได้ กระโดดก็จะแรงขึ้นใช่ไหม กระแทกพื้นได้อันเนี้ยเออว่าแล้ว กระป๋องมีจำกัดนะโธ่ นี่แน่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนมันเล็งยากแฮะ อืม ทางนี้ อัศวินเหรอเจ้ากระต่ายนี่แน่นี่แน่ ลงมาซะใครปลาอะไรเมื่อกี้ลงมา ลงมา น้องหมา ไม่อยากสู้น้องหมาเลยน้องหมาน่ารักอ๋อมันเก็บได้ มีให้เก็บด้วย ถังขยะ นะฮะได้กระป๋องมา ถังขยะอืม ด้านนี้ก็ไปได้ข้างในก็มี ข้างในก่อน พังได้ไหมเนี่ย โอ้โห ต้องยิงหลายนัด อืม มีทองให้เก็บ กระโดดขึ้นไป <laughs> ตู้มันหนักครับ กระโดดไม่ขึ้น ต้องแกะก่อน เออ อ่าฮะ ปีนขึ้นไปข้างบน โอ้ มันมีทางหลายทางให้เราสำรวจนี่อะไรเนี่ย เหมือนอันนี้เลย กระชับปอง ข้างล่างมีกระทิงอยู่ โอ้ย เดี๋ยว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  เหรียญ ไม่ได้ไม่ได้ ตู้ยังใช้ไม่คุ้มเลย เจ้าตู้กลับมานี่ก่อน เห็นมันรวมร่างกับเราต่ออีกรอบหนึ่ง เหลือห้าสิบเจ็ดอัน มาเจอเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ พาตู้ไปไม่ได้ เราพาตู้ไปไม่ได้ <laughs> เสียดายโถ่เอ้ย เราต้องจากกันแล้วนะเจ้าตู้ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ดูดมาไม่ได้อ่ะ โอ้โห เสียใจ อะไรอะไรอะไรเจ้ากระทิง ไม่รู้ซะแล้วว่าเราบินได้ นี่แน่ นี่ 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 หลบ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  มาสิ มาสิ พุ่งมา อืมอืมน้องหมา โดนไป มีดาวตรงนู้นฮะ แล้วเพื่อนเราไปไหนอ่ะ นึกว่าจะมาช่วย หรือว่าต้องเรียกก่อน ได้ดาวแล้ว เฮ้ย เอ้า ขวามือยังไม่ได้ไปเลยเมื่อกี้ ยังสำรวจไม่หมดเลยเคอร์บี้ ทำไมรีบ อ้าว หายไปด้วย ข้างหน้ามีระเบิด เจ้าเหตุรู้นะ อุ๊ย โดน โดนได้ไง ระเบิดมา ลบระเบิด เออ ไม่โดนหรอก เอาอันนี้ไป เอาอันนี้ไป นี่ ตีใกล้ก็ได้ ระเบิดเหรอ นี่ พังซะ พังซะ ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ละ น้องหมามา ไม่อยากแกล้งน้องหมาเลย แต่แกไม่ใช่พวกเรา อือ อืม เฮ้ย อ๋อ มันตีอย่างนี้ได้ด้วย ทำไงอะเมื่อกี้ เหมือนเป็นท่าแบบกระโดดทุบ กินได้อีกแล้วเหรอ กินทุกอย่างจริงๆ อ่ะ ทำอะไรได้อันนี้ สไปดาวอร์ด อ๋อ ทิมได้ ทิมพื้นได้ เอ๊ะ แล้วทำไมมีหลายอัน ทำไมมันมีหลายอัน กินเพิ่มได้เหรอ ไม่ กินได้อันเดียว แต่ทำไมต้องมีหลายอัน อือ ไม่โดนด้วย เออ อะไร อะไร เฮ้ย แต่มันก็แรงอยู่นะ มา มาตรงกลางมา มาตรงนี้ เออ ทีเดียว มีอะไรให้กินอีกบ้างครับ นี่นี่นี่พื้นพื้นเจาะพื้นได้ บอกแล้ว secret มันเยอะ เออเออเดินลำบากจริงเลย <laughs> เหรียญอย่างเยอะ แต่ยังซื้ออะไรไม่ได้นะฮะ น่าจะต้องแบบตัวเต็มมาเลยเจ้าน้องหมา พังพื้นไป อ๋อมันเป็นตัวแก้ puzzle ด้วย อือฮึ ระเบิดตรงนี้นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไร วางอยู่บนพื้น ตรงนี้พังซะ เดี๋ยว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 มาข้างล่างก่อน ตรงนี้มีทางไป อ่ะ เดินไป <laughs> เดินลำบากมาก ข้างบนเนี่ยเก็บไม่ได้เนี่ย ไม่ถึง บินได้ไหม บินไม่ได้ละหนัก เชอรี่มา ไปข้างบนครับ เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวนะ บอสหรือเปล่า ไม่สิตรงนู้นไปได้อีกที่หนึ่งระเบิดหรือว่าอันนี้โอ้โหเลือกได้ อ่าจริงๆระเบิดน่าจะดีกว่าเอานี้ดีกว่า สู้บอสก่อน อือนี่นี่ หลบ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  เออหลบหลบตีไป อือฮึ อืม โอ้ หัวหน้าหัวหน้าบอสบอสหลบก่อน อืมไม่โดนไม่โดน มีเกราะด้วยเก็บดาวเก็บแง่ เก็บดาวไงเมื่อกี้เก็บไม่ได้ ตีจากข้างหลัง บิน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 หลบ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  เก็บดาวมาเก็บดาวมา เก็บดาวยังไงเนี่ยไม่เห็นได้เก็บได้เลย อือ น็อก น็อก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 อืมอืมอืม บอสแล้วเร็วมากเลย ไม่ต้องห่วงครับผมบินได้ <laughs> อย่างโกงเคอร์บี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดินอันนี้เดิน เดินแล้วไงก็บินมาข้างหลังก็จบแล้ว แล้วเราก็ปาไปอือ บิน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 ครับบินครับบินครับบินบินบินมาข้างหลังครับมาข้างหลัง <laughs> อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้บินมาบินมาบิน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  ดาวไว้ทำอะไรเนี่ย อืออือก่ออีกแล้ว มาข้างหลังมาข้างหลัง เอออ้อมไปอ้อมไปอย่าให้รู้อย่าให้รู้อย่าให้รู้ตัว โดนจนได้โธ่ จิบจ้อยแค่นี้ พลังแกไม่เท่าไหร่หรอก อืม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  วู้วูนี่แน่เป็นไง ตัวใหญ่ซะเปล่าอือนี่นี่นี่ได้ดาบดาบเย่เย่ดาบดาบ ดาบ เก็บไง เก็บดาบสิ เอาต้อง drop ability ก่อน อ้าไม่ทัน โอ้ อ๋อต้องกินอย่างนี้นี่เองเฮ้ยอยากเก็บดาบอะ ทำไงอะ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องถอด ability ก่อน ว้า มาแล้วเพื่อน เสียดายดาบมากเลย นี่ไง นายไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้คือบินออกไปใช่ไหม กลับไปตรงนู้นก่อนได้ไหม มีอีกด้านหนึ่งที่ต้องไป อันนี้มา อ๋อ ขึ้นมาเก็บของอย่างเดียว นึกว่าเป็นทางไป ขึ้นไป <laughs> ลำบากจริงชีวิต เออ เดินปกติก็ไม่ได้ เออ ทุ่มไปนี่คืออะไร กระชาปองอีกแล้ว วู้บินไปเลย บินไปเลย อู้ มาแล้วเจ้าดาว จะพาเราไปไหนอีก มาอีกโลกหนึ่งยังไม่จบยังมีอีก เย้ เสียดายดาบมากเลยเมื่อกี้ อันนี้เพิ่มเลือด มาสิ มาสิ เอ้ย อุ้ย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 ไม่ทันตั้งตัว ที่โอ้โห ที่เผลอเหรอ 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 ฮะ ฮะ มาสิ เฮ้ย นี่ไงดาบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 รู้แล้ว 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 ได้ดาบแล้ว มานี่เลย มานี่ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาสิ เออ นี่ นี่ไงดาบ ได้ดาบมาแล้ว เย่ นี่ ปาไม่ได้ฮะ ตีรัวอย่างเดียว บินขึ้นไป บินขึ้นไป อันนี้อะไรอีกอะ แทงน้ำ <laughs> เอ่อ เปิดยังไงนะ อย่างนี้ อย่างนี้ อ๋อ พยายามเปิด พยายามเปิด อื้อ อ๋อ ช่วยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน แป๊บนึงนะ ขอแยกตัวออกมาก่อน โอเค นี่แน่ ได้มาอีกแล้ว หมวกสวยอ่ะ เคอร์บี้ นี่อะไร What อ๋อ เก็บเหรียญอย่างเดียว ตีแล้วเก็บเหรียญ อืม ไปไปไป ขึ้นมาช่วยเพื่อน ตีอันนี้ เจ้าเต่า เจ้าเต่า ทำไมนายเป็นศัตรูกับเราทุกตัวเลย พวกนายฮะ มีใครเป็นมิตรกับเราบ้าง นี่แน่ คือ cancel การตีไม่ได้นะฮะ ตีแล้วต้องตีจบท่าก่อน อืม ไม่โดนหรอก แสดงว่าต้องใช้อันนี้มาทิ่มที่พื้นที่หลัง อะไรอะไรอะไร เจอกันไหมล่ะ นักดาบหืม ตีอันนี้มา เฮ้ย นี่เท่มาก กิน เฮ้ นายไม่รอดแน่เจ้าเต่า โอ๊ย นายไม่รอดแน่ นี่แน่ สลบไปซะ เอ้พวกเรา ฉันมาช่วยแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ถอดร่างเลย อืออ่ะถอดออกมา ไปต่อข้างบน อืม ไปไหนไปไหนข้างบนกระทิงกระทิงกระทิงเออมาก่อนเลยมาก่อนเลยอ้าวล่วง <laughs> ช่วยไม่ได้ ทิวลิป ขาดอีกหนึ่งอัน เอามาสิ ต้องใช้แน่เลย อีกแล้วนี่ หลีกไปเจ้านก เดี๋ยวก็โดน เอ้ย อืม แมงบน ตัวอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเต่ายักษ์โอ้โห หลบก่อนหลบก่อน อืมหลบด้านขวา อืม โอ้ยพังพังพัง อันนี้อันนี้อันนี้ อืออ้าวติดติดเป็นไงเป็นไงติดขึ้นแมงบนได้ไหม ขึ้นไม่ได้โอ้โหตรงนี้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  ต้องปีนใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะพุ่งขึ้นมาขึ้นมากัดอีกทีนึงกัดอีกทีนึง กัดมากัดไปดิเฮ้ย อ๋อเราทิ่มเอง <laughs> ไม่รอละไปละข้างบนก่อน กระชับปอง พังแน่เจ้าเต่านี่ ตึกแกไม่รอดแล้ว เพื่อนเราสามตัว พวกแก เฮ้ยนี่แน่ ออกมาเลยเพื่อน เย้ช่วยเพื่อนได้หมดแล้ว อ้าวผ่านด่าน <laughs> เกาะดาวไป มีอีกด่านเหรอ ตอนแรกก็นึกว่ามีแค่สองด่านนะฮะมีอีกด่านหนึ่ง The Brawl at the Mall นะครับเป็นห้างร้างข้างหน้านี้น่าจะเป็นบอสนะ โอเคฮะเราไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ